วันนี้แม่พากำไลทองมาฉีดวัคซีนนะคะ ฉีดวัคซีนไข้หัดหวัดแมวแล้วก็พิษสุนัขบ้า แล้วก็ถ่ายพยาธิค่ะ เพราะว่ากำไลทองตั้งแต่เข้ามาเขายังไม่เคยได้ฉีด วัคซีนพวกนี้เลยค่ะ ตอนนั้นมาเขาก็ท้อง พอท้องเสร็จคลอดลูกเสร็จก็ป่วย แล้วก็ดูแลกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ค่ะ น้องยังไม่เคยได้ฉีดตรงส่วนนี้ก็เลยต้องพาน้องมาฉีด เพราะว่าตอนนี้น้องแข็งแรงดีแล้วนะลูกนะ กำไลทองแข็งแรงดีแล้ว พร้อมจะฉีดแล้วค่ะ พร้อมจะฉีดแล้วนะลูกนะ นี่ค่ะ อ้อนพี่เขาเหรอลูกหืม